โลงศพกระดาษเนี่ยจะหลั่งน้ำตาง่ายกว่าเห็นโลงศพไม้ไหม
จะไม้หรือกระดาษมันก็หลั่งน้ำตาทั้งหมดแหละครับไม่แน่อาจารย์
เพราะว่าเขาบอกว่าไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาเนี่ย
ถูกต้องครับ ไม่แน่อาจารย์อนาคตอาจจะเป็นลูกค้าผมก็ได้นะ
อ้าว อ้าว
เอากับเขาสิครับแซวอาจารย์แรงๆแบบนี้หมายความว่ายังไงกันครับเนี่ย
อย่าเข้าใจผิดนะครับในแง่เวลาอาจารย์ออกรายการบ่อยๆใช่ไหมครับ
ฮะ
คอมเมนต์บ่อยๆ
อ๋อ
ครับ
กลับไปบางครั้งอาจรู้สึกโอ้วันนี้ฉันทำร้ายจิตใจคนเหลือเกินอาจจะสะเดาะเคราะห์ไงฮะสะเดาะเคราะห์โดยการบริจาคโลงกระดาษให้กับ
โอ้ไปสะเดาะเคราะห์ผมก็นึกว่าจะเกิดเลือดเกิดเนื้อหรือล้มหายตายจากที่แห่งนี้
โอ้ อ๋อ
สะเดาะเคราะห์สะเดาะ
เห็นลงศพหลังน้ำตาแต่ไม่ต้องเสียชีวิตใช่ไหม
อ๋อคงคงคงไม่เอาหรอกเพราะว่ารู้สึกว่าไม่ค่อยลงทุน
สิ่งที่เรามาวันนี้หนึ่งเราต้องการให้รู้จักว่า ความพอเพียงของคนเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะฮะ รูปแบบในการวางในการตกแต่งเนี่ยเหมือนเลยถ้าเกิดผมไม่ไม่เฉลยว่ามันคือโลงศพก็จะไม่มีใครรู้ว่ามันคือกระดาษ
ไม่ไม่คุณบอกว่าดีเนี่ยถ้าเกิดญาติพี่น้องห่างๆหรืออะไรเนี่ยเกิดเสียชีวิตอะไรไปเนี่ยบอกไม่ต้องใช้ไม้อย่างดีไม้สักมาลงศพกระดาษพอเพียง
ใช้ครับ
ยืนยันมาชัดขนาดนี้คงต้องยอมรับแล้วล่ะครับว่าโลงศพกระดาษรังผึ้งของพี่เขาดีจริงๆ
ใครคือกลุ่มเป้าหมายโลงศพ
ส่งออกไปต่างประเทศครับ
งั้นผมถามต่อเลยในประเทศหรือที่คุณส่งออกไปเนี่ยแล้วในต่างประเทศเขานิยมขนาดไหนราคาประมาณเท่าไหร่
ราคาโลงไม้ที่ขายอยู่ในมาเลเซียและสิงคโปร์เนี่ยสตาร์ทอยู่ที่ แปดหมื่น บาท
อ๋อโรงไม้แปดหมื่นบาท
แปดหมื่น บาทครับ
แล้วก็เราจะบอกว่าอะไรล่ะ
โลงศพกระดาษเราเราสตาร์ทไปที่ราคาที่ ห้าพัน บาท
โอ้โหราคาโลงศพกระดาษรังผึ้งของLeeLaaนี่ถูกกว่าราคาโลงศพไม้ที่ขายกันในต่างประเทศถึงสิบหกเท่าตัวเลยล่ะครับ <laughs> ต้องถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์แห่งอนาคตจริงๆครับ
อันนี้ไม่เชื่อถือคุณภาพ
ครับ
ไม่เขากำลังตรวจสอบงานอยู่โอ้นี่เขาดูดิตั้งใจมากเลยนะ
หายี่ห้อไม่เจอ
<laughs> ไม่ใช่อย่า
ไม่นี่เขาคือเขาชื่อผึ้งเขาหารังผึ้งอยู่
คุณอรุณมี
เดี๋ยวเขาจะได้เอาน้ำผึ้งใส่เข้าไป
โอ้ นี่นางเอก
นี่ไงพึ่งพึ่งอยู่
โอ้
ไม่ใช่
นี่ครับ
นางเอกของเรานี่ลุยจริงๆนะ
ทำพึ่ง
จะดูว่าในแง่ของ organizer เนี่ยเราเราจะเอามาทำอะไรได้อีกบ้างไงคะเพราะว่า
โอ้โห
มันมีน้ำหนักเบาแล้วกำลังจะมองว่า
ผมว่าข้อจำกัดคุณน้ำผึ้งครับข้อจำกัดมันอยู่ตรงที่ว่ามันมันมันเป็นเหลี่ยมนะฮะมันไม่สามารถจะเป็นโค้งได้
ค่ะ
สมมุติว่าตรงส่วนนี้นะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นโค้งเนี่ยนะฮะ
ที่นั่งอยู่อย่างยาวนานเนี่ยนะฮะ
สมมติว่าจะเป็นโค้งเนี่ยนะฮะรังผึ้งข้างในมันมันคงโค้งได้แต่ว่าตัวที่ประกบแซนด์วิชอยู่ข้างนอกเนี่ยมันไม่สามารถจะโค้งได้
ครับครับ
ครับ
ครับ
จริงๆคนก็รู้แล้วล่ะคือจุดอ่อนใช่ไหม
อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่อาจารย์จุดอ่อนของเราคือยังเรายังทำอย่างนี้ไม่ได้แต่ว่าในอนาคตเนี่ยเรากำลังพัฒนา
ตรงนี้คือ ฮะ ครับใช่ครับใช่ครับ
ก้าวแรกของเราคือต้องทำเป้าหมายให้สำเร็จก่อน
ไม่แน่เราอาจจะสามารถพัฒนาเอาซิลิโคนผสมกับเยื่อกระดาษเพื่อที่จะให้มัน flexible หรือว่ามีความยืดหยุ่นมากกว่านี้
อ๋อเขาบอกเขาต้องทำให้ถึงเป้าระยะสั้นได้ก่อนเขาถึงคิดเรื่องนั้นเอาเงินไปทำวิจัยพัฒนา
แล้วดัดไป อ๋อ
กองทัพเดินเดินด้วยท้องเครื่องจักรต้องหยอดน้ำมัน บริษัท SME ขนาดย่อมเนี่ยถ้าไม่มีเงินทุนเข้ามาเนี่ยมันก็เดินไม่ได้หรอกครับ
เนี่ยเอา
ไม่คือ creativity เนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นอาร์
สีเคลือบกันน้ำทาก็ได้ทำเป็นเรือได้
แอนด์ดี ก็ได้ มันอาจจะไม่ต้องใช้เงินก็ได้ มันอยู่ที่คนมีความคิด สร้างสรรค์หรือเปล่าไอเดียหรือเปล่าไอเดียบางอย่างบางเรื่องยังมาจากเด็กๆเลยนะซึ่งก็ไม่ต้องใช้ตังค์
ก็มันผมผมทำอยู่ทุกวันอยู่แล้วนี่ครับ
อะไรล่ะครับ
ความคิดการเปลี่ยนการดีไซน์มันก็ออกอยู่ทุกวันอยู่แล้วนี่ครับ
มันยังไม่ชัดไง
ทางฝั่งของอาจารย์ธัญวัฒน์นี่มองว่าผลิตภัณฑ์กระดาษรังผึ้งของLeeLaaนี้ยังไม่เรียกว่าเป็นงานสร้างสรรค์เนื่องจากการผลิตที่เน้นผลิตตามใบสั่งของลูกค้ามากกว่าจะคิดสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ขึ้นมาเองครับ
ผมถามนิดนึงยอดยอดขายตอนนี้เดือนละหนึ่งล้านบาท
ครับ
ใช่ไหมฮะหนึ่งล้านบาทเนี่ยเอ่อเป็นลูกค้าคนไทยสักกี่บาทแล้วส่งออกผ่านคนไทยก็ตามเนี่ยไปอีกสักกี่บาท
แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
แปดแสนห้าหมื่น
แปดแสนห้าหมื่น
ครับ
คือฝรั่งเป็นลูกค้าฝรั่งเรียกร้องให้ลูกค้าคนไทยที่ส่งออกใช้
ตลาดต่างประเทศ
ด้วย
บรรจุภัณฑ์แบบนี้
ด้วยแล้วก็มีฝรั่งซื้อเองด้วยก็มีครับ
อ่าและอีกสิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่ขายอะไรที่ขายกับคนไทยและใช้ในประเทศไทยเลย
น่าจะเป็นอย่างนั้น
ขายวัตถุดิบเพื่อทำออกบูธเอาไปทำเชลฟ์ต่างๆครับ
อ่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นพูดได้ว่าตลาดของคุณคือตลาดต่างประเทศ
ถูกต้องครับ
ลูกค้าคือต่างประเทศคุณต้องตอบสนองความต้องการของลูกค้าต่างประเทศให้ได้
ครับ ครับ
คุณถึงจะอยู่รอด
ครับ เอ่อเราจะมี concept อยู่ที่จะไม่รับงานด้วยครับ
คือ
เอ้า
สี่จอครับ
คือ คือคือ
ทำไมอ่ะ
จุกจิกจู้จี้เจาะแจ๊ะจ่ายน้อย
จุกจิกจุกจิกนี่เขาต้องการรายละเอียดจู้จี้คือต้องการของดีจ่ายน้อยเขาต้องการ low cost ไงก็นี่ไงคุณ low cost เนี่ยจ่ายเยอะเขาก็ไปซื้อไม้แล้วดิ
ประเด็นนี้น่าคิดทีเดียวครับถ้าเลือกแต่ลูกค้าที่ให้ราคาแพงทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าการซื้อไม้นั้นคุ้มค่ากว่านั่นเองครับ
จ่ายน้อยเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่จ่ายจนไม่เหลืออะไรเลยแต่ว่าจะเอาแบบสวยหรูแต่จ่ายราคา ตัดติ้งโหน่งอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่
เอ้าไม่มันก็อยู่ที่คุณดิว่าคุณจะจูงใจเขายังไงว่าเท่านั้นนะไม่ได้ ไม่ใช่บอกว่าเฮ้ยไม่เอาเว้ยไอ้นี่ไม่เอาเกิดลูกค้าประเภทนี้มาถ้าแปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็เจ๊งดิพี่
ต้องบอกว่าเป็นประเด็นที่ผู้ประกอบการควรคำนึงถึงอย่างยิ่งครับสำหรับการคำนึงถึงกลุ่มลูกค้าซึ่งถ้าผู้ประกอบการเลือกลูกค้าหลักผิดกลุ่มเป้าหมายก็อาจส่งผลเสียต่อยอดขายอย่างมากเลยล่ะครับ
เฟอร์นิเจอร์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นชั้นวางต่างๆหรือเก้าอี้ต่างๆที่คุณน้ำพึ่งนั่งกรรมการนั่งเนี่ยถ้าเราไม่ได้ปล่อยให้มันไปอยู่ตามยถากรรมโดนแดดโดนฝนอะไรจนกระทั่งเกินเหตุเนี่ย
ครับ
มันสักกี่ปี
ผมก็อยู่ไปเรื่อยๆครับ
เออนั่งอย่างนี้ก็ไม่หักเนาะ
เออดีไปหมดเลยเนาะ
ไม่กำลังคิดถึงว่าเฟอร์นิเจอร์ที่แบบว่าคนใช้ในคอนโดมิเนียมที่ไม่ค่อยมีสตังค์มากไงคะ เราสามารถจะทำดัดแปลงเป็นอย่างนั้นได้อีกไหมคะ
อ๋อจน
สนับสนุนไหมให้ไปใช้จริงๆใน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 ครัวเรือนต่างๆหรือว่าจริงๆแล้วเป็นชั่วคราวดีกว่า
ได้ครับได้ครับ เป็นชั่วคราวดีกว่าครับ
เจตนาจะเป็นชั่วคราวที่จะใช้อีเวนต์ใช้ต่างๆ
ถูกต้องครับ
จบไปแต่ของจริงๆก็ส่วนใหญ่ก็จะไปซื้อเฟอร์นิเจอร์จริงๆ
ใช่
นี่แหละครับคือหัวใจสำคัญของเฟอร์นิเจอร์จากกระดาษรังผึ้งที่มีน้ำหนักเบาและเหมาะกับการใช้ในงานที่มีระยะเวลาสั้นๆครับ
กิจนี้คนอื่นเข้ามาง่ายไหม
หรือใช้พลาสติกบางๆก็จบนะ
ถามว่าง่ายง่ายไหม ไม่ง่ายหรอกครับ
ความยากอยู่ตรงไหน
มันต่อมันต่อ
อะไรความยากคือ process ในการผลิตครับ
ยากตรงไหน
หนึ่ง การการผลิตตารังผึ้งเนี่ยหนึ่งมันต้องได้สมดุลกัน
ไม่ใช่ทำง่ายๆ
ไม่ได้ทำง่ายๆครับ
อ๋อนี่โน้ตฮาวของเราอ่ะ
แต่ไม่ใช่ว่าทำได้ยากเกินไปนัก
ถูกต้องครับ
ถ้าจะทำ
ถ้าจะทำครับ
แหมพึ่งมันยังทำได้เลยอาจารย์
อ่าอันน้ำผึ้งทำได้ไหม
ก็ได้ถ้ามีเครื่องจักรนะมีความรู้มีโน้ตฮาวก็ทำได้
อ่า ตอนนี้เนี่ยในต่างประเทศมีใครคู่แข่งคุณ
จีนคู่แข่ง ไต้หวันอินเดียก็มี
จีนผลิตถูกกับเราไหมฮะ
เอ่อราคาตอนนี้เราถูกกว่าจีนครับ
เพราะอะไรครับ
ปัจจุบันเนี่ยค่าแรงในจีนไม่ได้ถูกกว่าไทยแล้ว
ครับ
นะฮะสองก็คือเอ่อในการผลิตของเราเนี่ยเราใช้วัตถุดิบในประเทศส่วนหนึ่ง นะครับแล้วก็มีการผลิตที่ค่อนข้างจะเอ่อได้มาตรฐาน ราคาเราก็จะถูกกว่า
แม่ต้องถือว่ากระดาษรังผึ้งLeeLaaนี้ นอกจากจะมีการผลิตที่ได้คุณภาพตามมาตรฐานแล้ว ยังมีราคาถูกกว่าในต่างประเทศด้วยครับ
เอามาถึงความเติบโตจากเดิมเนี่ยมีหนึ่งล้านบาทต่อเดือนจะเป้าหมายระยะสั้นจะเป็นยังไงครับ
สามล้านต่อเดือนครับ
สำหรับเป้าหมายระยะสั้นของกระดาษรังผึ้งLeeLaaก็คือ การเพิ่มยอดขายให้ได้ถึง สามล้านบาทต่อเดือนครับ
ถ้าเป็นเป้าหมายระยะยาว
สิบล้านต่อเดือนครับ
โอ้โห
สิบล้านบาทต่อเดือน เป็นเป้าหมายที่ท้าทายนักธุรกิจ SME ไม่น้อยทีเดียวครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าผู้ชายคนนี้จะมีกลยุทธ์เด็ดๆอะไรมาพิชิตเป้าหมายที่ท้าทายช่วงหน้าห้ามพลาดครับ
ผมก็เลยบอกว่าคุณนะหาลูกค้าจากต่างประเทศสิ
มันง่ายอย่างอาจารย์ที่พูดเนี่ยมันก็ป่านนี้รวยไปแล้ว
คือถ้าจะพูดคือมันมีปลาอยู่อะพี่ไปตกปลาที่มีปลาดิพี่ไม่ได้ตกปลาที่มีจระเข้พี่หล่นไปจระเข้งับอะ
กระเด็ด SME หนึ่งในแอปพลิเคชันบนโทรศัพท์มือถือที่กำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในกลุ่มสังคมออนไลน์ ก็คือ Foursquare ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่ทำให้ผู้ใช้สามารถทราบถึงข้อมูลสถานที่ที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงกับผู้ใช้แอปพลิเคชัน เช่น ร้านอาหาร ร้านค้าเป็นต้น แอปพลิเคชันนี้นอกจากจะเป็นการสร้างเครือข่ายสังคมออนไลน์ให้กับผู้ชื่นชอบโลกไซเบอร์แล้ว ยังเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ทำให้ผู้ประกอบการสามารถทำการตลาดได้อีกด้วย โดยผู้ประกอบการสามารถใช้ Foursquare ในการโฆษณาประชาสัมพันธ์ หรือทำโปรโมชั่นต่างๆ เพื่อดึงดูดให้ผู้ที่ใช้แอปพลิเคชันเข้ามาร่วมใช้บริการ จะเห็นได้ว่าด้วยเทคโนโลยีที่พัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง ส่งผลให้การทำการตลาดไม่จำกัดอยู่เพียงแค่สื่อโทรทัศน์ วิทยุ สิ่งพิมพ์ แต่ยังสามารถทำผ่านโทรศัพท์มือถือได้อีกด้วย